ใครที่อยากจะดูเรื่องเกี่ยวกับการอ่านไพ่ยิปซีแล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าทำไมมันอ่านยากจัง มันต้องจำความหมายอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้แม่หมอก็มาให้คุณเห็นกับเป็นพ็อกเก็ตบุ๊ก คู่มือฉบับลับสำหรับแม่หมอนะคะ ที่แม่หมอทำขึ้นมาออกแบบขึ้นมาสำหรับคนที่มีใจอยากจะอ่านไพ่ยิปซีแต่บางครั้งคุณอาจจะแบบ อ่านมาหลาย ๆตำราแล้วใช่ไหมคะบางคนก็อาจจะแบบโหบางครั้งตำราเนี่ยเล่มอย่างเงี้ยหนาปึกอย่างนี้ใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าทำไมแบบต้องจดจำอะไรเยอะแยะนะคะวันนี้แม่หมอก็เลยมาฉบับย่อให้คุณได้เห็นนะคะ อย่างเช่นที่แม่หมอกำลังจะให้คุณเห็นนะคะว่าถ้าเกิดใครที่แบบรู้สึกว่าไพ่ในสำรับของยิปซีมี 78 ใบมันเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้จะจดจำยังไงและจะตีความยังไง วันนี้แม่หมอจะมาให้เทคนิคกับในเล่มนี้นะคะ อันนี้คือเป็นตารางของบทที่ 5 แต่จริงๆอ่ะแม่หมอจะมีเนื้อเรื่องที่จะมาให้คุณได้ปูทางนะคะกับสารบัญนะคะในแง่ของเคล็ดลับต่างๆนะคะ นี่คือเป็นสารบัญนะที่แม่หมอได้ทำออกแบบมาทั้งหมด 10 บทเรียนนะคะ ก็มีทั้งบทเรียนการเรียนรู้การอ่านไพ่สายจิตวิญญาณ วิธีการพยากรณ์เพื่อเพิ่มความแม่นยำ วิธีการเพิ่มพลังไพ่และล้างพลังไพ่ การเชื่อมโยงเส้นทางชีวิตผ่านไพ่ 78 ใบ อันนี้แหละคือเทคนิคลับเลยนะ ที่คุณจะต้องรู้ เมื่อคุณรู้หลักการ คุณจะอ่านไพ่ได้แตกฉานมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีบทที่ 5 ความลับแผนที่เส้นทางชีวิตของไพ่ Major นะคะ ประกอบด้วย Major 22 ใบแห่งชีวิตนะคะ แล้วก็จะมีตารางเปรียบเทียบระหว่างการอ่านไพ่ในทั่วไปกับอ่านไพ่แบบแนวศาสตร์จิตวิญญาณนะคะ แล้วก็บทที่ 6 ก็จะเป็นประตูไพ่ Minor Arcana 56 ใบ แม่หมอก็จะแยกนะคะ อารมณ์ของไพ่ไม้ถ้วยดาบเหรียญ แล้วก็มีบทสรุปเรื่องโครงสร้างของไพ่ Minor ทั้งหมด 56 ใบ บทที่ 7 ก็จะเป็นตัวอย่างการอ่านไพ่แบบครอบคลุม ก็เรียกว่าตำราเล่มนี้นะ ใครที่เป็นมือใหม่ คุณจะกลายเป็นมืออาชีพได้เลยนะคะ แต่คุณจะต้องฝึกฝนแล้วก็เข้าใจในตำรานี้ แม่หมอจะไม่ได้แบบว่าทำตำราแบบเขาเรียกว่าเป็นความหมายที่ค่อนข้างจะแบบละเอียดอ่อนเยอะ แต่แม่หมอจะ ทำให้คุณได้เห็นกับการจดจำหลักๆของไพ่เลยนะคะ คุณจะเก็ตมากๆ แล้วคุณจะมี energy มี inner ในการที่จะขยายไพ่ เพราะอย่าลืมนะการอ่านไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นเสมือนกับการที่คุณจะต้องไม่ต้องมี sense ก็ได้นะคะ แต่แค่ว่าคุณจะต้องมีจินตนาการให้อ่านแล้วมันสอดคล้องไปกับอารมณ์ของไพ่ เพราะไพ่ของยิปซีเนี่ยเขาก็จะมีรูปภาพให้เห็น รูปภาพเนี่ยไม่ได้หลอกอะไรเลยนะ ไม่ได้หลอกความหมายเลย แค่คุณรู้ว่ารูปภาพนี้สื่ออะไรอารมณ์นั่นแหละค่ะคือ keyword นะคะแม่หมอก็จะมีสอนเทคนิคนะคะเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่แม่หมอมาทำตัวอย่างให้คุณอย่างเช่นบทที่ 7 ตัวอย่างการอ่านไพ่แบบครอบคลุมไพ่ Major ไพ่ Minor บทที่ 8 ตัวอย่างการทำนายไพ่และการวางไพ่มีเรื่อง Celtic Cross เข้ามาด้วยนะ การใช้ไพ่เพื่อบอกระยะเวลามิติพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ชี้บ่งอะไร ใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าไพ่ใบนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่แม่หมอให้เห็นอ่ะตอนนี้นะเดี๋ยวแม่หมอจะลองสุ่มไพ่ให้คุณได้เห็นนะคะ เล่มนี้นะคะตำราที่แม่หมอทำขึ้นมา สำหรับ คนที่อยากจะเอาตำราไปศึกษาก่อนก็ได้ใครที่เห็นคลิปนี้สนใจทักแม่หมอมาภายใน 7-10 วันคุณจะได้รับกับเล่มนี้ไปทันทีนะคะแต่ว่าคุณจะต้องโอนจองก่อนนะเพราะว่าแม่หมอจะผลิตไม่ได้เยอะนะคะก็ผลิตเป็นล็อตๆสำหรับคนที่อยากจะมีสักเล่มหนึ่งในแง่ของการอ่านคู่มือไพ่ การทำนายแบบไม่ต้องใช้ท่องจำไพ่มนตราพญาผึ้งก็เปรียบเสมือนเป็นไพ่ฉบับลับของแม่หมอแม่หมอจะออกแบบผลิตไพ่เองนะคะอันนี้คือเป็นขั้น advance ที่ใครอยากจะได้ไพ่แม่หมอนะแต่เบื้องต้นถ้าคุณมีไพ่ยิปซีคุณก็ใช้เล่มนี้ประกอบได้นะเพราะว่าไพ่มนตราพญาผึ้งก็คล้ายๆกับไพ่ยิปซีนี่แหละแต่เป็นการออกแบบเฉพาะของแม่หมอเองนะคะแล้วคุณก็ใช้คู่มือนี้ไปประกอบกับไพ่ยิปซีของคุณได้เลยนะคะแล้วคุณจะง่ายมากเข้าใจนะคะเพราะว่าแม่หมอก็เป็นคนหนึ่งขี้เกียจจำ <laughs> ขี้เกียจท่องจำแม่หมอก็เลยมายำทั้งหมดนะคะเป็นประสบการณ์ของแม่หมอด้วยแล้วก็เป็นการรวบรวม ทุกอย่างที่จะให้คุณได้เห็น กับ เคล็ดลับในการอ่านไพ่นะคะแล้วไพ่ ของแม่หมอถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ก็อาจจะเป็นการลงเรียนนะคะเป็นการลงเรียนแต่เบื้องต้นเล่มนี้แม่หมอจะให้คุณชำระเพียง599 บาทนะคะก็โอนจองมานะคะ 7-10 วันคุณได้รับตำรานี้ไปเลยนะคะแล้วถ้าเกิดใครมีใจรู้สึกว่าเฮ้ยอ่านเล่มแม่หมอแล้วมันเก็ตแล้วอยากจะมีครูนะคะเขาเรียกอยากจะมีครูที่ประกบติดคุณแล้วแหละนะคะอันนี้แหละค่ะคุณค่อยมาลงเรียนนะคะเพราะว่าแม่หมอจะมีในแง่ของการถ้าเกิดคุณสนใจจะมาลงเรียนนะคะ ถ้าเรียนส่วนตัวกับแม่หมอเลยเนี่ยแม่หมอจะคิด 3,000 ทั้งวันนะคะวันเดียวจบนะคะวันเดียวจบตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนั่นแหละนะคะแล้วก็ไพ่ต่างหากอีก 1,456 แต่ถ้าเกิดใครที่ซื้อตำรานี้ไปแล้วกับแม่หมอนะคะคุณนำ ใบเสร็จที่แม่หมอจะออกให้คุณเนี่ยค่ะมาเป็นส่วนลด599 บาท ในคอร์สการลงเรียนแบบส่วนตัวกับแม่หมอพร้อมไพ่นะคะคุณก็จะได้รับส่วนลดไปเลยนะใครสนใจจะ advance ก็ค่อยไปอีก step หนึ่งแต่ step แรกเอาหนังสือไปเรียนรู้ก่อนแม่หมอเชื่อได้เลยว่าคุณจะเข้าใจแม่หมอจะไม่ได้มีแค่ความหมายนะแต่แม่หมอจะมีเรื่องการวางไพ่วิธีการอ่านวิธีการเชื่อมโยงแม่หมอจะเปิดไพ่นี้คุณเห็นนะ สมมติว่าสุ่มมาเป็นไพ่ใบนี้โอ้โหไพ่แห่งการเจรจาคุณรู้ว่าความหมายเนาะเขาก็อาจจะแบบว่ามีในแง่ของการให้รู้ว่าไพ่นี้กำลังสื่อสารในเรื่องเกี่ยวกับคนมาหารือกันเพื่อเกี่ยวกับงานประติมากรรมงานศิลปะงานสถาปัตย์อะไรต่างๆก็ได้นะคะมันจะเป็นจุดเชื่อมโยงนะคะที่จะทำให้คุณได้เห็นว่าความหมายไพ่หลักๆเนี่ยคือการพูดคุย การ ที่เป็นคนที่มีเป็นช่างฝีมือนะคะชำนาญทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วถ้าเกิด คุณมีคนเข้ามาถามคุณอะ ไม่ได้ถามเรื่องอาชีพอะ ไม่ได้ถามเรื่องอาชีพ แต่ถามเรื่องเกี่ยวกับความรักอะแล้วถ้าเกิดคุณไปโฟกัสกับ ความรักเอ๊ะเราไปจำกับ keyword ว่าไพ่นี้เจรจาเนาะเกี่ยวกับการวางแผนถ้าในแง่ของคนอ่านอารมณ์ไพ่คุณก็จะเห็นแล้วอันนี้คือการเจรจาการที่กำลังคิดที่จะสร้างประติมากรรมหรือสถาปัตยกรรมอะไรบ้านหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าคนที่แบบว่าเขามีแบบไม่ต้อง sense ก็ได้นะแต่มีหลักของความเป็นจริงอะในแง่ของการที่ไพ่ออกมา ถามเรื่องความรักอะความรักตอนนี้ถึงเป็นยังไงคุณจะรู้เลยว่าอ๋อความรักเนี่ย ถ้าคุณกำลังคบกับเขาอยู่ได้มาสักพักหนึ่งหรือนานแล้วพอสมควรมันอาจจะถึงกาลเวลาที่เขากำลังอยากจะก่อร่างสร้างตัวในการก่อร่างสร้างเรือนหอก็ได้ใช่ไหมนี่ก็คือการสร้างบ้านใช่ไหมเนี่ยคืออารมณ์เห็นไหมถ้าเกิดคุณแบบว่าไปเอา หัวไปยึดติดกับความหมายอ่ะมันจะทำให้คุณถูกตีกรอบแต่ถ้าเมื่อใดคุณรู้ว่าความหมายนี้แต่ฉันสามารถที่จะขยายคลายปมมันได้คุณก็จะไปขยายกับการอ่านที่แม่หมอบอกว่าถ้าเป็นความรักล่ะแม่หมอก็บอกอารมณ์ใช่ไหมว่าเป็นอารมณ์ของการที่เขาอยากจะสร้างเรือนหอหรือเปล่าแบบตอนนี้คุณมี plan ที่แบบว่าอยากจะสร้างบ้านสร้างอะไรไหมหรือสร้างเรือนหออะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นก็คือเป็นหรืออาการแบบว่าถ้าเกิดบางคนแบบยังไม่มั่นใจยังไม่อยากฟันธงว่าจะสร้างเรือนหอก็อาจจะว่าโอ้ตอนนี้นะถ้าเกิดคุณ คบกันไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็แบบในระยะยาวคุณอาจจะเกิดการที่อยากจะก่อร่างสร้างตัวในการที่อยากจะเป็นปึกแผ่นอยากจะอยู่ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการแบบทำให้วิธีการอ่านอ่ะมันตีไปได้ หลายเขาเรียกตีไปได้หลายรูปแบบขึ้นอยู่กับสไตล์ของคนอ่านนะคะเขาเรียกซึ่งขึ้นอยู่กับสไตล์ของคนอ่านอะแล้วอันเนี้ย จะเป็นยังไงถ้าเป็น เล่มของแม่หมอแม่หมอจะอ่านว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวแม่หมอกำลัง บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลของการเจรจา keyword ก็คือผลการเจรจาการร่วมมือวางแผนร่วมกันวางรากฐาน แล้วแม่หมอก็จะมีอันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้เห็นเป็น keyword แบบเล็กๆในการเห็นภาพจากหน้าไพ่ ภาพหน้าไพ่แม่หมอจะเขียนว่าช่างฝีมือกำลังทำงานในโบสถ์มี2คนยืนดูแบบแผนโครงสร้าง คำอธิบายก็หมายถึงว่าผลงานที่กำลังเป็นรูปเป็นร่างคนเดียวไปได้เร็วแต่หลายคนไปได้ไกลลงมือสร้างอะไรร่วมกันเช่นวางแผนอนาคตสร้างบ้านสร้างธุรกิจเห็นไหมเนี่ยคือเป็น keyword ที่แม่หมอมาให้คุณได้เห็น ถ้าคุณอ่านเนี่ยคุณจะ get เลยนะ คุณจะ get เลยว่าอ๋อแต่ละความหมายของไพ่เนี่ยถ้ามันมี story ของเรื่องราวของไพ่นะคะ คุณก็จะรู้นะคะอย่างเช่นเนี่ยสี่เหรียญเนี่ยท่าทางอาการเหมือนกอดหวงแหนใช่ไหมนี่คืออะไรอารมณ์หวงแหนปกป้อง keyword ที่แม่หมอเขียนก็คือหวงแหนปกป้องยึดติดยึดถือกลัวสูญเสียการสะสมควบคุม ภาพหน้าไพ่แม่หมอก็จะตีเป็นชายคนหนึ่งกอดเหรียญไว้แน่นหนึ่งบนหัวเหรียญที่อยู่บนหัวหนึ่งเหรียญกับสองเหรียญที่อยู่ใต้เท้านะคะ อีกหนึ่งในมือนะคะเนี่ยก็คือกลายเป็นสี่เหรียญใช่ไหมกอดเหรียญไว้ มีหัว เหรียญหนึ่ง มือที่กอดเหรียญหนึ่งเท้าที่เหยียบไว้ สองเหรียญคือเรียกว่ากุมไว้แน่นเลยฉันหวงฉันไม่อยากให้เหรียญหลุดนะคะเนี่ยภาพหน้าไพ่แม่หมอก็จะสื่อว่าชายคนหนึ่งกอดเหรียญไว้แน่น หนึ่งบนหัวสองใต้เท้าอีกหนึ่งในมือคำอธิบายหมายถึงอะไรสะท้อนความยึดมั่นกลัวและป้องกันตัวเองแต่หาก ผ่อนมือบ้างอาจทำให้เจอสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้ในหนังสือเนี่ยค่ะแม่หมอจะมีทั้งการอ่าน story ของไพ่แล้วก็การ มีแนวคิดนะคะอันนี้แค่เป็น keyword แบบเป็นสั้นๆให้คุณได้ get นะแต่จริงๆแล้วในนี้แม่หมอจะมีในแง่ของการ สมมุติฐานในการอ่านไพ่แล้วก็ดูพลังงานของไพ่แล้วก็สามารถที่จะรู้ว่าสูตรการอ่านไพ่เป็นยังไงชุด Minor 22 ใบประกอบด้วยอะไร แม่หมอก็จะมีอ่านเห็นไหมสมมติว่า ถ้าเป็น Major ไพ่ The Fool ใช่ไหมคะแม่หมอก็จะมีเขียน The Fool หมายถึงห้วงแรกแห่งการเดินทางเขายืนอยู่ริมหน้าผาไม่ใช่ด้วยความประมาทแต่เพราะเขายังไม่รู้ว่าความกลัวคืออะไรสายตาเขาจ้องฟ้าท่วงท่าเดินไปด้วยความเชื่อมั่นอย่างไร้เหตุผล มีเพียงกระเป๋าเล็กๆและสุนัขที่ตามติดกลิ่นของอิสรภาพล่องลอยอยู่รอบตัวไม่มีแผนไม่มีจุดหมายมีเพียงหัวใจที่พร้อมเปิดรับทุกสิ่งที่โลกจะมอบให้ไพ่ใบนี้ พูดด้วยแววตาของผู้เริ่มต้นใส่ซื่อไร้ประสบการณ์แต่บริสุทธิ์และกล้าหาญเนี่ยพอคุณอ่านเนี่ยคุณรู้ละอ๋ออารมณ์ของไพ่ที่แม่หมอกำลังมาสื่อสารแต่ละใบเนี่ยคุณจะเข้าใจใน meaning มันว่าไพ่ The Fool จริงมันคือการเริ่มต้นการเริ่มต้นบางคนแบบว่าแบบเปิดประสบการณ์ใหม่เลยบางครั้งมีไฟไม่รู้แหละว่าอะไรจะดีไม่ดีแต่ฉันก็แบบว่าอยากจะออกเดินทางละอยากจะท้าทายกับชีวิตละอยากจะเรียนรู้ละนี่แหละก็คือ keyword ของ The Fool นะคะนี่คือเป็น หนังสือที่แม่หมอมาให้เห็นทั้ง ความหมายแบบ shortcut แล้วก็ มี story แต่ละใบจนครบ 78 ใบคุณจะเห็นว่า story แต่ละใบคืออะไร แล้วก็ประมวลในเรื่องเกี่ยวกับ จุดต่างๆของชีวิตด้านการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจิตวิญญาณนะคะพอคุณเห็นไพ่ใบนี้แม่หมอก็จะมี keyword ให้คุณนะคะก็เรียกว่าง่ายมากๆเลยนะกับการที่คุณได้เล่มนี้ไปแม่หมอบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะที่คุณจะได้เล่มชุดนี้ไปนะคะแล้วก็คุณก็จะเข้าใจในการเรียนรู้ลองนำไปศึกษาเป็นอีกหนึ่งเล่มที่เป็นทางเลือกแล้วกันนะเป็นทางเลือกที่คุณลองเปิดใจในการ ดูตำราเล่มนี้ดูซิว่าแนวการอ่านจิตวิญญาณของแม่หมอเนี่ยแม่หมอมาสื่อสารอะไรทำให้คุณ get เข้าใจได้ไวไหมนะคะแล้วการอ่านไพ่มันเป็นการอ่านไพ่แบบ สื่อถึงชีวิตจริงของคนเราอะค่ะเมื่อใดที่คุณอ่านไพ่ให้เป็นเนื้อเรื่องของชีวิตคนจริงๆเนี่ยค่ะมันจะเป็นการอ่านไพ่ที่ธรรมชาติแล้วก็ smooth มากๆก็หวังว่าในคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่จะทำให้คุณได้พอเห็นจาก สิ่งที่แม่หมอมาให้คุณได้เห็นแล้วกันนะใครสนใจอยากจะมีคู่มือเบื้องต้นก็ทักแม่หมอมาได้นะคะ599หรือถ้าเกิดใครแบบว่าดูคู่มือไปแล้วอยากจะให้ มีครูอ่ะอยากมีครูอ่ะอยากให้แม่หมอเป็นครู ที่ช่วยคุณในการอ่านไพ่ในการ guideline คุณในแนววิธีคิดในการอ่านไพ่นะคะแม่หมอจะ คุยกับคุณนะคะจะให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองจะเรียกว่าออกแบบตัวคุณน่ะให้คุณเป็นแม่หมอในสไตล์ของคุณเป็นพ่อหมอในสไตล์ของคุณนะคะคุณอยากให้แม่หมอมาเป็นครูคุณนะคะก็ทักแม่หมอมาค่าเรียนแบบส่วนตัวมาเรียนที่สำนักแม่หมอแม่หมอจะคิด 3,000 บาทนะคะ 3,000 บาท 1 วันเต็มๆนะคะแล้วก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการประกอบอาชีพของคุณด้วยในแง่ของการทำทั้งภาคออนไลน์ออฟไลน์นะคะแล้วก็จะมีในแง่ของใครที่อยากจะซื้อไพ่ของแม่หมอเองก็ชุดละ 1,456 เท่ากับว่าค่าเรียน 3,000 บวกกับค่าไพ่ 1,456 แต่ถ้าเกิดใครที่ซื้อคู่มือแม่หมอไปแล้วคุณก็ได้ส่วนลดจากหนังสือที่ซื้อไปก่อนหน้านั้น ลดไปอีก599 บาทนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณได้เห็นนะหรือถ้าเกิดแบบว่าใครอยากจะซื้อแยกก็ตามในราคาที่แม่หมอแจ้งเลยอยากจะซื้อแค่ไพ่ก็ซื้อก็ได้นะคะแม่หมอจะขายชุดไพ่คุณ 1,456 อยากจะให้แม่หมอสอนอย่างเดียวนะคะไม่มีไพ่ก็ 3,000 บาทนะคะคุณก็มาที่สำนักของแม่หมอนะคะนะแต่คุณจะไม่ได้ส่วนลดของตำราคู่มือนะถ้าเกิดคุณไม่ได้ซื้อคู่มือแม่หมอนะ อ่ะโอเคนะคะถ้าใครที่แบบสนใจอะไรยังไงก็เป็นช้อยนะ